สำหรับใครที่ดูซีรีส์นะคะแล้ว โดนตัดเงินใช่ไหม อยากจะเอาการชำระเงินออกนะคะ ก็ทั้ง Apple แล้วก็ทั้ง Android นะคะ กดเข้า Google แบบนี้ เสร็จแล้วจิ้มบนขวามือตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปหน้าตัวเองหรือใครจะใส่รูปอะไรก็แล้วแต่มันคือ แล้วก็กดจัดการบัญชีค่ะ จัดการบัญชี Google แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเลื่อนได้ เลื่อนไปนะคะ เราจะเห็นการชำระเงินและการสมัครรับการใช้บริการ เนี่ยก็คือช่องชำระเงินที่ทุกคนเพิ่มไว้ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Alipay Credit Card หรือว่าธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงไปค่ะ มันจะมีแอปที่เราสมัครสมัครไว้ เนี่ยเข้าไปกดยกเลิกซะ เนี่ยอยากยกเลิกอันไหนกดเข้าไปจิ้มเลือกเลยนะคะ แล้วมันก็จะยกเลิกเนี่ย หรือว่ามันจะขึ้นวันที่จะหมดอายุ เนี่ยเห็นไหม เราก็แค่กดออกไปนะคะ มันก็จะไม่ตัดแล้ว แค่นี้เลย เพราะว่าอันนี้ยกเลิกไปแล้ว ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยเห็นไหม ยกเลิกการสมัครใช้บริการเนี่ย กดได้เลยนะคะ ใครที่ไม่เอาแล้ว ไม่ฟัง YouTube เล่นเพลงในรถต่อแล้วก็กดยกเลิกสมัครแบบนี้นะคะ มันถึงจะเป็นแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือยกเลิกแล้ว เนี่ยยกเลิกแล้วมันจะไม่มีให้สมัครรับ มีแต่คำว่าสมัครใหม่ เห็นไหม